สว่างคาตา
ฟ้าสางที่วิเคน
เอาจนสว่างคาตาไปเลยวันนี้
เออแต่พี่ขึ้นโบกลูกเลยวะ
มันก็โหดเกิน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและก็ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยโอ้มืดค่ำ มองไม่ค่อยอยากเห็นเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาตีสี่ห้าสิบ กว่าแล้ว ทีมงานของเรามา ช่วยเอารถขึ้นหางครับ เป็นรถยี่สิบห้าตัน ขึ้นหางเทรลเลอร์ รถก็วิ่งเร็วเหลือเกิน โอ้ยอันตรายครับ <coughs> มาเลยมาเลยมาเลย เลยมาเลยขึ้นมาเลย ตั้งบูมเลยเดิน นี่เป็นรถเครนยี่สิบห้าตันครับ เริ่มเลย ล้อหลังล้อหลัง ดูหลังด้วย ดูล้อหลังด้วยล้อหลัง โอ้ยหนอล้อหลัง ขับยากเหลือเกิน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปอีกไปอีก อ๋อหลังคอ ขึ้นหลังขึ้นหลัง ไปเลยหน้าอย่างเดียว หนาวไหม ทีมงานไม่หลับไม่นอน ตีสี่ตีห้าก็ต้องมารับรับรถ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยครับวันนี้มาเป็นผู้ช่วย มีหน้าที่โบกรถ <laughs> ขอห่างๆนิดนึงครับ โอ้โห ขึ้นแล้วครับเรียบร้อย รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ยิ่งรถยิ่งไม่มียิ่งอันตราย เพราะว่าเขาจะวิ่งเร็วมากนะ
อ๋อดีใจอะไรได้ตัดนะ อยู่ยันเดือนนรกเลยไหมโอ้ยดูดิ
<laughs> จะมาจากเดือน
โอ้ยแค่สิบกว่ามือเองครับเนี่ย
บอก
โอ้มันไอ้จุกจิกโอ้
เออ
ผมว่าบริษัทเขาจะมาแห่น้ำมัน หลายหลายรุ่นแล้วผมว่าโอ้เปียกใจเลย
เดี๋ยวจะคนน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะคนเราเราพ่อผมมีแล้วเนาะ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
เบิดแล้ว
วันนี้หมดแล้วมันมันเป็นมันก็คือ ผมอยู่ซื่อๆนี่ผมก็อยากอยู่ตั้งแต่แรกแล้วผมมา
เออ
โอ้ย เรียกครับลูกพี่เดี๋ยว
ไป เรียบร้อยครับเรียบร้อย
สว่างคาตา
ฟ้าสามที่วิเคน
เอาจนสว่างคาตาไปเลยวันนี้
ตัวแต่เวียนขึ้นโบกลูกเลยวะ
มันก็โหดเกิน
มาถึงอู่แล้วครับทุกคน ก็ถึงปุ๊บตอนเช้าประมาณหกโมง สามสิบแล้ว หกโมงยี่สิบสามสิบนี่แหละ ก็ทำการเอาลงเลย จะได้จบไปในวันนี้ โอ้ หมดคืน สอดแจ้ง ไปถอยเลยถอยเลย อ่อนบ่น่ะจาง หัวบ่ อยากหัวด้วยนี่
เห็นปะ อยากหัวเลย
อืม เหยียบตะปูไหนบุ
อยากหัวอยาก หัวนี่อยาก
มาลงมาเลย เออ
ตรงมาเลยตรงมาเลย ผมต้องแฝงคนมาเนี่ย หักขึ้นมาเนี่ยตรงมาเลยเออนั่นละ เอาเลยตรงนี้มาเลย ไปลงไป
ถอยมาเลยถอยมาเลย จบภารกิจ วันนี้ โอ้ย เอาสอดแจ้งเลยครับทุกคน พอก่อน ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มโหลดแล้ว นี่ตัวกด
ตัวกดที่อยู่ข้างล่างนี่
อ่า อัดเข้าไป อัดไปค่อยๆอัดไป เรียบร้อย โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับได้เวลากลับไป นอนแล้วครับทุกคนขอบคุณครับ